ผมอยู่กับยาพี่โตมาด้วยกับยา มีแต่ยามีแต่ยามีแต่ยาโดยตลอดพี่เดินไปบ้านไหนพี่ก็เจอแต่ยาเอาเปล่าตัว100 200เนี่ยตังมาเลยเดี๋ยวไปเอาให้ ต้องอยู่ได้เพราะว่าเขาเลี้ยงตำรวจจะลงบ้านนี้อ๋อบ้านนี้กูดูแลอยู่บ้านนี้เขาจ่ายกูอยู่มึงก็อย่าลง ใครเขาก็มองว่าผมเด็กสลัมปล่อยเขาพูดไปอ่ะพี่ อย่าไปแคร์คนพวกเหี้ยนี่มากเลย ใต้ทางด่วนใช่ครับพี่ผมอยู่ใต้ทางด่วนเรียกง่ายๆหลังคาพันล้าน ชุมชนบ้านกล้วยครับพี่มันตั้งแต่หัวจะหลดท้ายอ่ะบ้านมันมีทุกหลังไล่ไปเลยครับพี่ตั้งแต่ทางด่วนเนี่ยยาวไปจนนู่นมันมีหลังคาไว้ให้เราหลบฝนหลบอะไรแล้วพี่แค่นั้นใต้ทางด่วนเกือบทุกหลังที่ว่าคนที่เขาอยู่ข้างล่างนะถามว่ามันอยู่ข้างล่างมันสบายไหมมันสบายพี่มันไม่ต้องสร้างเยอะเนี่ยหลังคาก็หลังคาฟรีอ่ะมันเป็นบ้านแต่ที่อ่ะมันไม่ใช่ที่ของพวกผมเป็นที่ของทางท่าเรือเขาแต่เป็นทางท่าเรือเขาให้อาศัยอยู่ครับพี่ให้มาทำบ้านตรงนี้อยู่ได้แต่อย่าเกินไปถนนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่เพราะว่ารถมันต้องวิ่งอะไรอย่างงี้ครับผมเจอปัญหาเนี่ยน้ำท่วมเลยอย่างเดียวเลยเพราะผมอยู่ติดคลองถ้าฝนตกหนักอ่ะแล้วเขาก็จะระบายน้ำไม่ค่อยทันใช่ไหมน้ำเขาก็จะปล่อยน้ำมาทางนี้พอปล่อยน้ำมาทางนี้มากๆอย่างเงี้ยน้ำก็จะขึ้นเต็มบ้านคนไปหมดแล้วรอบก็ต้องย้ายขึ้นมานอนข้างบนกันและพี่นั่งกันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยน้ำอยู่ตรงขาหัวเข่าพี่เนี่ยบ้านถล่มใครเขาก็มองว่าผมสลัมเด็กสลัมเด็กอย่างงู้นอย่างนี้แต่เราไม่ได้มาคิดปล่อยดีกว่าไม่ตีราคาไม่ให้ราคาเขาดีกว่าปล่อยเขาพูดไปอ่ะพี่อย่าไปแคร์คนพวกเหี้ยนี่มากเลย ผมอยู่กับยาพี่โตมาด้วยกับยาผมไม่เหลือใครแล้วพ่อแม่ผมโดนจับ โดนจำหน่ายครอบตอนนั้นประมาณ10 ขวบเองพี่ต้องรอให้คนเขามาหยิบยื่นอย่างเงี้ยพี่ต้องขายยามันต้องทำอ่ะเพราะว่ามันตอนนั้นงานมันหาทำยากแต่ผมอายุแค่นั้นผมไม่รู้จะไปมองหาทางไหนเลยแต่ถามว่าขายยาผมกลัวโดนจับกลัวนะ <laughs> ไม่กลัวแต่มันต้องทำพี่เพราะว่าชีวิตผมมีพี่น้องผมอีก 5-6 คนผมต้องมาอยู่ร่วมกันใช้ชีวิตด้วยกันข้าวกล่องนึงผมยังกินกันมาเลยพี่5 คนพี่ลองคิดสภาพเป็นเด็กเหมือนผมอ่ะผมไม่ได้เกิดมาบ้านรวยผมไม่ได้มีพ่อแม่ที่คอย support เกิดมาโดยการที่เรามียาอยู่แล้วอ่ะคือบ้านมีแต่ยามีแต่ยามีแต่ยาโดยตลอดเห็นตั้งแต่เกิดมาเลยดีกว่าพี่มันทำรุ่นสู่รุ่นมาเลยดีกว่าตั้งแต่รุ่นย่าผมจนมารุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วก็มาถึงพวกผมผมทำใช้เอาไว้กินผมไม่ได้กะแบบอุ้ยกูต้องเกิดกูต้องเป็นเอเย่นเปล่าพี่ผมไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยเพราะว่าผมรู้ไงพี่ว่าบ้านตัวเองเคยขายยาทุกคนเป็นไงรู้อยู่พี่ว่าเห็นภาพอยู่ใช่ไหมผมก็ไม่อยากไปใช้ชีวิตอยู่ในคุกอะถามว่าตัวเองกลัวไหมกลัวแต่ก็ต้องเลือกที่จะทำถามว่าทางเลือกอื่นมันมีเยอะแยะเขาจะบอกมันไม่มีทางเลือกแต่คุณมาอยู่จุดๆนั้นไหมล่ะคุณไม่ได้มาอยู่จุดๆนั้นนี่ลองคุณมาอยู่ในจุดเดียวกับผมเนี่ยคุณถึงจะเข้าใจว่า สมัยก่อนผมไม่ได้ว่านะพี่เดินไปบ้านไหนพี่ก็เจอแต่ยาเอาเปล่าตัว100 200เนี่ยมึงเอาเปล่ามีเจอคนพวกเนี้ยพี่บอกไงเอาเท่าไหร่เอาตังค์มาเลยเดี๋ยวไปเอาให้ตอนนั้นยามันไม่ได้เหมือนตอนเนี้ยใช่ไหมพี่ยามันเกลื่อนแต่ก่อนมันขายกันอ่ะมันขายเหมือนเสรีอ่ะพี่ไม่ได้สนใจตำรวจขนาดแบบว่าตำรวจขับผ่านไปขับมาคุณยังเดินขายกันหน้าบ้านเดินขายไม่สนใจเลย หนึ่งเขาก็ต้องเสียให้ตำรวจกันทำไมถึงจะอยู่ได้ใช่ไหมพี่จะลงบ้านนี้อ๋อบ้านนี้กูดูแลอยู่บ้านนี้เขาจ่ายกูอยู่มึงก็อย่าลงต้องอยู่ได้เพราะว่าเขาเลี้ยงตำรวจบ้านผมก็เป็นจนแบบว่าเขาไม่เหลือแล้วอะเราไม่มีให้เขาแล้วถึงเวลาแล้วเราต้องไปกับเขาแล้วเขาก็มาเอาเราไป ตัดสินใจเลิกใช่ไหมพี่มันเริ่มมีงานเริ่มแบบว่ามีผู้ใหญ่ดึงเราไปทำงานด้วย200-300ไปยกของไปแปะติ๊กเกอร์ไปอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ใช่ไม่เอาแล้วอ่ะเราไม่อยากติดคุกเราไม่เคยเข้าไปในคุกแล้วเราก็ไม่อยากเข้าไปเหยียบผมก็เลยเลิกผมยังพอมีความคิดตรงนี้อยู่ว่าเข้าคุกไปมันไม่ได้สบายไงพี่ผมเลยเลิกก่อนแล้วก็ไปหางานทำอย่างเงี้ยครับพี่ ผมอยากแบบมีบ้านเก็บเงินทำงานเก็บเงินไว้อย่างเงี้ยพี่ผมก็อยากแบบไปอยู่ข้างนอกหรืออะไรเงี้ยแต่ผมมันเลือกไม่ได้เพราะผมไม่ได้มีทุนกำลังทรัพย์อะไรขนาดนั้นพี่ถึงแค่ว่าบ้านผมจะเป็นอย่างนี้นะพี่ผมก็อยู่ใครจะมองไงใครจะมองเหี้ยแบบว่าเฮ้ยมึงนอนอย่างนี้อะไรผมไม่สนใจพี่ผมดีกว่าคนมีไม่มีบ้านที่ไม่มีที่ซุกหัวนอนง่ายๆเลยพี่ใครจะมองว่าผมจะอยู่อย่างนี้อะไรช่างเขาผมยังเช่าบ้านเขาอยู่เลย